โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นผลงานของพวกเราที่ส่งมาแล้วคร่าวๆนะ ก็ชื่นชมนะครับที่เรารับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเองนะครับ สัปดาห์หน้ารู้สึกว่าเราไปโรงเรียนใช่ไหมครับ ช่วงเช้าถึงเที่ยงมสองนี่ไม่รู้ว่าวันอังคารไหมนะ เดี๋ยวค่อยเช็คกับครูที่ปรึกษาอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้ฟังนะครับงานชิ้นต่อไป ชิ้นนี้มันเป็นงานชิ้นพิเศษนะครับ สืบเนื่องจากว่าใกล้จะสิ้นปีใช่ไหม สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หรือปีคศนะครับคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด อีกไม่กี่วันแล้วใช่ไหมครับ อ่าล่ะ สนุกละสิ ทีนี้ นักเรียนได้วาดภาพระบายสีในหัวข้อวัฒนธรรมท้องถิ่นของฉันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้สัญญาณขาดหายนิดนึง <laughs> ธรรมดานะ เรามองไม่เห็นว่ามันขาด ว่ามันอยู่ ว่ามันหาย สัญญาณเสียงสัญญาณภาพนะครับ อ่าโอเคนะครับต่อ เดี๋ยวมันจะยาว เอ่อ จากครั้งก่อนที่เราวาดภาพนะครับ ใน ใน ในงานที่สี่ใช่ไหม วาดภาพระบายสีหัวข้อ วัฒนธรรมท้องถิ่นของฉัน ไม่รู้ละ สนุกละทีนี้นะครับ ให้ ให้เราใช้ความคิดเอานะครับ ใช้ความคิดของเรานะครับ นำวัฒนธรรมที่เราวาดนะครับ ส่งครูในวันนี้ เอาอย่างเช่นของกองการนะครับ กองการกว้างการครูเห็นใส่ชุดนี้ตลอดเลยตั้งแต่เรียนออนไลน์มาไม่รู้ ไม่รู้ว่าอาบน้ำบ้างหรือเปล่านะ เออครูล้อเล่นนะครับ ของกองกว้าง อ่า ของกองการนะครับ เป็นหนังตะลุงใช่ไหมครับ ทีนี้ในวันนี้กองการนั่งคิดดูนะครับ ว่าหนังตะลุงของเราเนี่ยมันมีอะไรดี อ่ะ สรุปง่ายๆ คือครูต้องการให้เราเอาวัฒนธรรมที่เราวาดเหมือนของกองการก็คือหนังตะลุงนะครับ นำมาประดิษฐ์นะครับ เป็นงานเรียกว่างานสร้างสรรค์อะ งานสร้างสรรค์จาก จากสิ่งของเหลือใช้ เศษวัสดุเหลือใช้ที่อยู่รอบๆตัวเรา เน้นคำว่าเหลือใช้นะครับ หรือที่ก็โยนทิ้งแล้วก็ได้ ลองนำมาประดิษฐ์เป็นหนังตะลุง หรือตัวหนังตะลุง หรืออย่างอื่นที่มันเกี่ยวกับหนังตะลุงหนึ่งชิ้นนะครับ ทำเสร็จแล้ว นะครับ ให้เราถ่ายคลิปเหมือนเดิม พูด นะครับอวยพร ปีใหม่ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เกี่ยวกับ หนังตะลุง ที่เราทำขึ้นมา พอพอเข้าใจใช่ไหมครับ ส่วนนักเรียนคนอื่น เราเราประดิษฐ์ อะไรวัฒนธรรมอะไรตรงนี้ครูก็ ไม่ไม่รู้นะครับ เพราะมันมันมันเป็น มันเป็นกระบวนการคิดของของพวกเรานะครับ เราต้องคิดเองว่าเรา จะทำอย่างไรแล้วก็จะพูดอย่างไร อ่ะสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ เป็นของขวัญปีใหม่หนึ่งชิ้น ให้กับตัวเอง นะครับ แล้วก็ ให้คนอื่น นะครับ ได้มีความสุข นะครับ กับของขวัญของเราที่เราอวยพรผ่านคลิป ที่เราจะทำส่งครูใน สัปดาห์หน้า นะครับ พอเข้าใจนะ โอเคครับ อ่าโอเคนะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรุษจีนนี้จัดการได้หมดเลย มันก็ยังอุตส่าห์มาร้องใกล้ๆที่ครูนั่งอัดคลิปส่งให้พวกเรานะ ไก่ เออ เสียงมันเข้ามา <laughs> แบบกวนหนูได้ยินเสียงมีคนบ่นอยู่ด้วยด้านหลังครู นะ ไม่รู้ใคร <laughs> พูดไม่ได้ โอเค เอามัน ดังขึ้นมาอีกแล้วไก่ตัวนั้น สงสัยคงจะไม่เกินตรุษจีนแล้วมั้งครูว่านะครับน่าจะเป็นวันนี้ <laughs> นะครับ เริ่มเริ่มจะหมั่นไส้มาแล้ว อ่ะสรุปนะครับนักเรียนชิ้นงานที่เราทำส่งครูวันนี้นะครับ วัฒนธรรมท้องถิ่นที่เราเลือกมาหนึ่งชิ้น นะครับ ส่งวันนี้นะ ให้เราทำเป็นงานประดิษฐ์นะครับ จาก สิ่งของเศษวัสดุเหลือใช้รอบตัวของเรานะครับ ย้ำนะครับ เหลือใช้นะ หรือที่คนทิ้งแล้วก็ได้ ห้ามไปซื้อนะครับ นะยกเว้นอย่างอื่นที่เราซื้ออย่างเช่นพวกอุปกรณ์ในการนำมา ใช้ ติดตั้งตัดต่ออะไรพวกนี้อย่างเช่นกาวมีดคัตเตอร์อะไรพวกนี้นะครับนั้นซื้อได้ แต่วัสดุหลักๆนะครับ ห้ามนะครับ โอเคนะ อ่ะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วก็ ให้พิมพ์ใต้คลิปนี้นะครับว่ารับทราบแล้วก็เข้าใจ นะครับ แต่ถ้านักเรียนยัง ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้า Google Meet กันเลย นะครับ ให้พิมพ์ด้วยนะ ครูครับ เข้าใจครับค่ะ หรือยังไม่เข้าใจ นะครับ ถ้ามีจำนวนนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจเยอะก็ จะใช้ Google Meet นะครับในการอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับนักเรียนทุกคน เดี๋ยวไว้รอชื่นชมผลงานของพวกเรา นะครับ ในสัปดาห์หน้า รักษาตัวเองดูแลสุขภาพ สวัสดี